ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ตำบลบางพลีใหญ่ มอบของให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสมุทรปราการ นำโดยคุณแม่สุรินทร์นาคดี ประธานชมรม รองนายกอบต.บางพลีใหญ่ พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสมุทรปราการ คณะอสม.ในพื้นที่ตำบลบางพลีใหญ่ ร่วมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ที่ประกอบไปด้วยข้าวสารปลากระป๋องน้ำมันพืชบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำตาลทรายน้ำดื่มของใช้ที่จำเป็นและเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบางพลีใหญ่ที่ผ่านการคัดกรองจากอสม.และผู้นำท้องถิ่นจำนวน 12 ราย ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีความเป็นอยู่อย่างลำบากบางรายอาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่มีแม้ไฟฟ้าใช้ต้องเดินเท้าเข้าไปตามทางเดินริมคลองด้านคุณแม่สุรินทร์นาคดีประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าทางชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสมุทรปราการได้มีกิจกรรมที่ดีต่อสังคมอาทิเช่นการนำดอกมะลิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ไปมอบให้กับนักเรียนเพื่อนำกลับไปมอบให้กับแม่ที่บ้านการมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้การเลี้ยงอาหารผู้พิการในสถานสงเคราะห์อย่างเป็นประจำทุกวันสำคัญและในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติทางชมรมจึงได้รวบรวมสมาชิกทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
เราส่งน้ำพริกไม่ใช่เหรอพี่
หลังอยู่ไหนข้ามฝั่งเปล่า
นครอันนี้
ข้ามฝั่ง
โอ้โดนไม่ได้ไม่ได้
เหรอค่ะ ข้ามอยู่ไป โอ้แกจะไม่ค่อยได้ยินแกฟังภาษาไทยได้ไม่เยอะโอ้รบกวนเลยจ้ะจ้ะ
ของประเสริฐบริษัทประเสริฐฟ้าสายด้วยโครงการ
ประเสริฐฟ้าใส
ปากกาบ้านเมื่อกี้ไม่คืนเราเนี่ย
บางคนเขาไม่นั่งเสมอขึ้น
ให้สุดเลยค่ะ
ร้อยครับ
ของเราเนี่ยจะโดนแน่ นี่อันนี้แม่ผู้ยากไร้
หันหน้ามาทางกล้องครับ
ผู้ใหญ่พอ ยังมาขวานิดนึง
อยู่กับใครอันนี้ส่วนนี้เป็นโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน
อีกหมู่หนึ่งไปทางไหนเนี่ย
ใช้ได้เยอะได้นาน
นะคะคุณหนูค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกคนนะคะ
เราอยู่แค่นี้น่าจะต่อไฟกันหน่อย
อันนี้เป็นโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนะคะ มาจากชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นอนอยู่นี่ทุกวัน
ทุกวัน 3 ปีแล้ว
แป๊บเดียวค่ะ ขอเวลาแป๊บเดียวค่ะ
ทำงานตัดหญ้า
ขอโทษนะคะขออนุญาตนะคะ
เขาก็ทำงานในรถจักรยานทางเท้า
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน